สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกๆท่านทุกๆพื้นที่ครับ วิธีการเข้ามุมบ่อนะครับ นี่นะครับกรีดแนวให้ตรงก่อน ขอบบน ใช้สวิงช่วยนะครับ อันนี้เราจะไม่เห็นแนวนะ ถ้าเราเดินแนวไว้ไม่ได้ ต้องค่อยๆไล่ไป ถ้าไม่แน่ใจก็ ลงไปดูสักทีหนึ่งนะครับ นี้จะเป็นกบท่อน้ำไปในตัว เดินท่อน้ำทิ้งบ่อปลาสีครับปลาสวยงาม วางระบบท่อน้ำทิ้งไปเลย จะได้ไม่เสียเวลาครับ นี่นะครับกรีด ใช้สวิงช่วย ก็พยายามกรีดให้เป็น ขั้นบันไดเหมือนกับที่เราเกาข้างนะครับ ค่อยๆดูแนวไปครับ ครับถ้ามันใกล้แล้วก็ค่อยๆขยับรถถอยออกมานะครับ แต่เรายังขยับ ทีเดียวไกลเลยไม่ได้นะครับต้อง ค่อยๆขยับมา เดี๋ยวมันจะ เก็บมุมไม่ถึงนะครับ ค่อยๆไล่แนวมา ทิ้งดินให้พ้นตัวไปก่อน เจออะไรวะเนี่ย <laughs> ปูนเศษปูน เศษปูนเศษปูน สวิงช่วยครับ ตรงนี้ขอบบ่อไม่เอาเหลี่ยมนะครับ บ่อปลา ถ้าเป็นบ่อเก็บน้ำหรือว่าอะไรก็ต้องตัดเหลี่ยมให้เขา นี่ครับใช้สวิงช่วยนะ ในการเกา อันนี้ดินเอาไปขึ้นด้านหลังด้านเดียว ก็จะช้าหน่อย แต่ถ้าดินทำคันข้างก็จะเร็วครับสามารถเบี่ยงขึ้นข้างได้เลย อันนี้ดินขึ้นด้านหลังด้านเดียว ด้านข้างมันติดถนนครับ ด้านข้างติดถนนแล้ว นี่นะครับค่อยๆสโลปมา ก็จะทำคล้ายๆกับที่เราเกาข้างนะครับมันจะเป็นขั้นบันได ไล่สเต็ปไป แล้วเดี๋ยวค่อยปัดให้ละเอียดอีกทีนึง นี่นะครับไล่จนถึงพื้นนะ มันก็จะเป็น step จะเป็น step เลยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ลงไปดูแนวได้ครับ พอทำไปดูว่ามันเป็น slope เราก็ ลงไปดูแนวทีหนึ่งก่อนที่เราจะปัดก็ได้เหมือนกัน ซอยมาแต่เป็นดินเหนียวเนี่ยต้องซอยถี่หน่อย แต่ถ้าเป็น ดินร่วนๆก็จะ โดนนิดเดียวมันก็หลุดละ ถ้าดินเหนียวดินแข็งก็อาจจะต้องใช้ <laughs> พิถีพิถันสักหน่อย แต่ถ้าเกิดว่ารถสามารถเดินแนวได้ก็พยายามดึงแนวให้สุดไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาทำแบบนี้นะ ดึงแนวให้ถึงมุมไปเลยจะง่ายกว่า แต่อันนี้ใช้กับกรณีที่แมคโครไม่สามารถเดินแนวสุดถึงหลักได้นะครับ ต้องมาทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ถึงแนวมันติดท่อติดกำแพงหรือว่าติด หลายๆอย่าง ก็ต้องมาใช้วิธีนี้ครับเป็นตัวเลือกสุดท้าย <laughs> นะครับเก็บไป กดขอบดู เดี๋ยวลงไปดูนะครับว่าจะได้ไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเป็นขั้นๆแล้วเดี๋ยว รูปอีกทีหนึ่งด้านนี้จะได้ละ นี่ก็เกาด้านนี้ เมื่อลงไปดูได้แนวแล้วก็มาปัดครับ ดูว่ามัน ใกล้เคียงแล้วก็มาปัดครับ ลบเหลี่ยมนะ ปัดด้านโน้นก่อนนะครับ ด้านที่เราไม่เห็นแนวนะปัดก่อน เพราะเดี๋ยวเราถอยหลังไปแล้วเราจะ เอื้อมปัดไม่ถึงนะ จะมาปัดไม่ถึง ทีนี้ก็ถอยรถ ออกมานะครับทีนี้เราก็มายึดแนวได้แล้ว ล้วงดินออก โยนดินไปให้ไกล เก็บดินออกไปเรื่อยๆครับจากข้างนอกนะครับ จากในบ่อมาหาข้างบ่อนะครับ เก็บข้างไปหมดเราก็มาเริ่มขอบบ่อต่อนะครับ นี่นะครับเกาตามแนวของเรา เอามาให้ถึงแนว แท็กนะครับ แนวหลักเขต แนวผมอาจจะห่างสักคืบหนึ่ง กลัวจะพังเพราะว่าข้างๆมัน ขุดร่องไว้สำหรับวางท่อนะ นี่ครับเราก็มาเกาขอบเลย ค่อยๆเกาเรียงไป เรียงรอยฟันไป บางท่านอาจจะคิดว่าวิธีนี้เสียเวลา แต่ว่าเราได้ขอบที่สวยงาม มันก็ต้องแลกกันนะครับ บางคนว่าตักไม่เต็มมุ้งกี่มั่งอะไรมั่งนะอย่าไปซีเรียส จริงๆแล้วเขาวัดกันที่ผลงานแหละ ถ้าเราตักเต็มมุ้งกี่แล้วบ่อไม่สวยเขาจะว่าเราแบบไหนล่ะเขาก็ว่าบ่อเราไม่สวยแหละเขาไม่ว่าเราตัก อะไรอะเต็มมุ้งกี่ไม่เต็มมุ้งกี่นะครับ นี่นะครับซอยให้ละเอียดเป็นขั้นบันไดมานะ เนี่ยพอลงมาข้างล่างนี่มันก็เต็มแล้ว ตอนแรกอาจจะไม่เต็ม อันนี้เดี๋ยว มันจะต้องวางท่อนะผมก็เลย เว้นไว้ก่อนยังไม่ได้กบร่อง เกาเป็นสเต็ปลงไป ใช้สวิงช่วยนะครับ ตอนเกา slope นะ เกาให้มัน เรียกว่าอยากจะแต่งน้อยก็ต้อง เกาให้มันแทบจะเป็น slope เลยครับ เกาให้มันแทบจะมองว่าเรามันเป็น slope นะแล้วเราค่อยลูบ มันจะง่ายครับไอ้ลูบนิดเดียวมันก็สวยแล้ว มันก็เรียบแล้ว แต่ถ้าเราทำไปบ่อยๆเนี่ย เราจะรู้องศาของมันเอง เราจะรู้องศาของเราเองว่าเราลูบหน่อยมันก็เป็น slope แล้วเราก็จะพอเองเราก็จะไม่เกาเยอะครับ <laughs> แต่ถ้าแรกๆเราก็ต้องเกาเยอะหน่อย แต่ยังไงก็ต้องเกาให้ละเอียดหน่อยครับมันจะได้ลูบไปไม่งั้นมันลูบไม่ค่อยกดไม่ค่อยลง เดี๋ยว slope มันจะเป็นอะไรอ่ะเป็นคัด เห็นไหมจะลูบขึ้นจะปัดขึ้นปัดลงก็ได้ กดลงหรือว่าปัดขึ้นก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่ <laughs> เห็นไหม มุมบ่อเสร็จแล้วครับหนึ่งมุม โอเคนะครับเพื่อนๆใช้เวลาพอสมควรนะ ลองไปทำกันดูครับ ลองหัดทำกันดูนะวิธีนี้ ฝากติดตามติ่งแมคโครกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ